เป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องเพลงเดี๋ยวไหนลองโชว์โอเปร่านิดนึงเนี่ย
โอเปร่าเหรอคะ
เอาเป็นชื่อหนูอะ
จิมมี่นะคะ จิลจิลจิลจิมมี่ พี่ฟ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหัวแม่พี่ฟ้าอย่าเฝ้าหัวค่ะจะข้าวนะคะยังบ่หอดมันกับเก่งๆแม่พ่อแม่พี่น้องก็คือแบบว่าเป็นบ่เป็นตัวของเจ้าของปันไดแม่ อันหนึ่งสองสามจิลจิลจิลจิมมี่พัชรดาฟูซูอามากา พี่ฟ้าก็คือหัวข้าแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้น้องให้น้อง
แฮมไม่ไหวเลย
นะคะ
เป็นยังไงบ้างไปซ้อมมา
โอ้สนุกมากค่ะเต้นค่ะพี่ฟ้า
เหนื่อยไหมกินได้นะ ของที่อยู่บนโต๊ะกินได้เลยเดี๋ยวไว้ในนี้
กินแล้วก็เป็น
เป็นไง สแตมมีไม้เด็ดอะไรจะสู้กับเพื่อนบ้าง
มีไหมเด็ดอะไรก็คือเสียงเน้น joy แล้วก็ entertain เต็มที่ค่ะพี่ฟ้า
วันนี้เพลงมาแนวไหน spoil ได้ปะ
สนุกมากแบบแค่นี้เลย
เป็นเพลงสนุก
ใช่ค่ะ
เขาให้ร้องกี่เพลงเพลงเดียวปะโชว์เพลงเดียว
โชว์เพลงเดียวค่ะ แล้วก็แบบมีร้องร่วมร่วมกันด้วย ไม่บอกดีกว่า แต่ว่าอยากให้มาดูนะคะทุกคน
ไหนเชิญชวนด้อมเลยสแตมเชิญชวนเลย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดี 7,400 คนในนี้ด้วยนะคะ จะบอกว่า
อ๋อ
มันม่วนมัน joy มากค่ะ
อุ้ยเขินแม่
มันม่วนมัน joy มากจริงๆสำหรับใครที่มาแล้วเนาะก็อยากให้แบบ CF นะเดี๋ยวเป็นคนขายไม่เป็นไรค่ะ
จะเผ็ดเปรี้ยวหน่อย
พ่อแม่พี่น้องคะมาเด้อพี่ฟ้าเอิญกินส้มตำแม่อุ้ยเป็นจังไดล่ะปฏิเสธก็บ่ได้อ้าปากใหญ่ก็ไม่ได้นะคะ ค่อนข้างเขินว่าซั่น
เขาบอกว่าบัตรหนึ่งแถมหนึ่งไหมคะ บัตรหนึ่งแถมหนึ่งไหม
เฮ้ยไม่โซมแล้วนะ
นะเป็นไงล่ะพอพี่ฟ้าบอกกินกินเลย
ไม่โซมแล้วเนี่ย
สดใส
เออ
ราคาเรียน450ต่อคน
450 บาทค่ะทุกคนแล้วก็มี meet and greet ด้วยจะบอกว่า
5 โมงเย็น
เปลี่ยนเป็น4:30แล้วค่ะพี่แบรนด์แจ้งว่าเป็น4:30แล้วนะคะ
อ่ะหนูไลฟ์กันก่อนเดี๋ยวพี่ไปล้างมือแป๊บนึง
พี่ฟ้ากินเผ็ดค่ะ
ได้เลยค่ะฝากไว้ไว้กับแตมกับพี่ติมนะคะ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
ให้กินส้มตำแหม่
เต้าลี
ของแซ่บปะสั้นของแซ่บ very much everybody today we have a หมอลำ rising star you know we have a amazing นะ and พี่ฟ้า come to enjoy with our บาซ่านพ่อแม่พี่น้องมากๆประมวลตอนนี้พี่ฟ้าไปอยู่เขากับว่าได้
เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องก็วันมาจอยกันเด้อจ้า 450 บาทเด้อจ้า
จ้า
เท่านั้น meet and greet นะคะทุกคนมาได้เลยนะคะ4:30นะคะ
จ้า
จะบอกว่าสนุกมากจริงเนาะหน้าเวทีคือแบบโอ้ยไม่ไหว
สนุก แล้วก็ แล้วก็เป็นการร่วมโตนะคะของศิลปินเก่าแล้วก็ศิลปินใหม่วาสันฟ้าจังสีเลยว้าย
เอ้าสแตมพูดอีสานได้ด้วยเหรอ
จ้า
พูดได้ปะ
พอได้อยู่จ้ะ
เออถ้าไลฟ์นี้พูดอีสานได้พูดไปเลย
ว่า
นะ เพราะว่าเราจะเน้นความม่วนความจอย
ความม่วนความจอย
ความม่วนความจอยเลยค่ะคุณแม่พี่น้อง บอกภาษาเขมรมาสั่น
เอาละ
ผู้ใดที่แบบว่า อุ๊ย ไม่เคยฟังเพลงหมอลำเลยกันยังว่าเอ้าหมอลำเป็นจังไดเนาะมันจิม่วนปานใดเนาะก็ welcome ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องจังใดกับมา
เกริ่นสักหน่อยได้ไหมเขาเรียกว่าเกริ่นเกริ่นก่อนเกริ่น
สาวคนดำคือน้อ
<laughs>
มันต้องเขย่าเลยอะ
ลมมันสูงแล้ว
เขย่านิดนึงเลยโอเค
สอน โอเค
อ๋อมันสินะคะ
โอเคมันจะออกใช่ไหมพอน้องต้องสอนด้วยนะ
ใช่อุ้ยมีแฟนคลับกัมพูชามาภาษา
เอาเลยเอาเลยสักหน่อย
กราบจำเนียบซูรนะจ๊ะไม่เอาบางปนเนี่ยกัมพูเชียนะคะตัวไงนะขยมจิมมี่มิดแกรนกระบี่นะคะน้องเปรียบบอกอิงฟ้าทุกคนค่ะแล้วก็น้องสเต็มนะคะยังไงก็นำเคลียนะคะมอมือหมอลำออนเนียงนะหมอลำไรซิ่งสตาร์นะคะไม่เอาบางปนจ้ะมอนำเคลียสรูพองเคลียนะคะกำเพล็กติงบัตรนะคะบนรอยฮาเซิบนะคะอีโชดีซีเอ็มจีไอฮอนะคะชั้น6นะคะกดสั่งซื้อได้เลยไม่เอาบางปนจ้าเอาคุณเจริญเจริญนำเคลียมาสรูพองเคลียนะคะ
เฮ้ยทำไมเราพูดได้เยอะเราเป็นลูกครึ่งเหรอ
เนาะ เป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะ
หนูเป็นลูกครึ่งอะไรบ้างอะ
หนูเป็นลูกครึ่งไทยกามาแล้วก็กัมพูชานะคะ
เป็นสามครึ่งเลย
ใช่
สามครึ่ง
สามครึ่งเลยอะ
สามเคิงเป็นคนแรกในชีวิตที่เอิญว่าเป็นคนสามเคิง
เอาโค้ดหน่อยคนอยากเข้าด้อม
อุ้ย